เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีคนดูที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับนะคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาทำการแจกโค้ด Free Fire แล้วก็แจกเพจ Free Fire ฟรีๆนะครับนะก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับนะเพื่อจะได้ไม่พลาดกิจกรรมใหม่ๆของช่องพี่นะครับนะ
Okay.
ก็ก่อนที่จะไปแจกโค้ดแจกเพจพี่ก็จะมาดูทางด้านของกิจกรรมกันก่อนนะครับว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับกดเข้ามานะครับเป็นทางด้านของกิจกรรมก็ใหม่นะครับก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับเป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้เลยนะกิจกรรมอะไรเนี่ยสุมิติสไปเดอร์แล้วก็อะไรนี่แหละอ่านไม่ออกนะครับนะก็จะประมาณนี้นะเป็นกิจกรรม ของรางวัลนะครับก็อยู่ทางด้านขวามือนะครับจะมีเลข1ถึงเลข11เนี่ยนะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับของรางวัลใหญ่สุดก็เป็นกล่องทองนะครับนะจะเป็นทางด้านของกระเป๋าสไปเดอร์แมนนะ แล้วก็จะเป็นทางด้านของพวกบัตรเปลี่ยนชื่อบัตรสร้างห้องอะไรประมาณนี้นะครับนะเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะต่อไปเราจะไปดูทางด้านของกิจกรรมนะครับว่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับกดเข้ามานะครับเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับกิจกรรมเด็ดนะครับนะ Free Fire X Spider-Man นะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของปฏิทินกิจกรรมนะครับนะว่าจะมีอะไรบ้างนะครับในนี้นะครับนะ ก็จะเป็นทางด้านของมากมายเลยนะครับของแจกเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ถึงเวลาอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็จะเป็นทางด้านของการแลกรางวัลนะครับนะเป็นทางด้านของการแลกรับชุดอะไรชุดแสงแห่งท้องทะเลอะไรประมาณนี้นะครับนะภารกิจก็อยู่ทางด้านตรงนี้เลยนะครับเป็นภารกิจ login แล้วก็สังหารศัตรูอะไรเนี่ยแหละครับก็จะแลกของได้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่มีชุดก็อย่าลืมมาแลกกันได้นะครับนะก็จะเป็นชุดให้แลกนะครับนะแล้วก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับยิงให้ยับแล้วมาอะไรเนี่ยยิงให้ยับแล้วมารับตั๋วฟรีแล้วก็จะเป็นทางด้านของการลงสนามรับทองนี่ก็ได้ตังมานะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของการรับบัตรเปลี่ยนชื่อทุกวันนะครับเอ้ยรับบัตรสร้างห้องทุกวันนะครับวันละ8ชั่วโมงนะ ส่วนกิจกรรมนะครับก็จะเป็นทางด้านของไฮไลท์ร้านค้านะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของการเติมครบรับ รองเท้านีออนนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของอะไรมากมายเลยนะครับนะก็ต่อไปนะครับคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาทำการแจกเพชร Free Fire นะครับก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะได้เพชร Free Fire ฟรีๆนะครับในคลิปนี้พี่จะมาทำการแจกให้จำนวน1คนนะครับก็ให้น้องๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ UID ของน้องๆมาเลยนะครับก็แจกจำนวน1คนนะครับนะโอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเอาละครับวันนี้นะครับพี่จะมาทำการแจกโค้ดสุ่ม ID นะครับก็เว็บนุกเกอร์โซนนะครับจดทะเบียนการค้านะครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็แจกไปแล้ว500 ID นะครับไม่มีโกงแน่นอนนะครับนะอันนี้นะครับโค้ดนะครับเอาไว้แจกนะครับนำไปเติมได้ทุกคนนะครับมาสุ่มไม่มีเกลือเว็บแจกวันละ10รางวัลนะครับนะวงล้อ ID ปักธงนะครับ149 point นะครับมี ปักธงทุกท่าแล้วก็มาสุ่มกันได้นี่ก็จะเป็นหน้าของท่าปักธงนะครับ
Is about overcoming obstacles. What have you overcome lately?
เซิร์ฟไทยด้วยนะครับคุ้มมากนะครับนะ ก็
Life is about overcoming obstacles.
เข้าลิงก์ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะ ทำการแจกลิงก์ให้ใต้คลิปนะครับนะก็เพจคนติดตาม
What have you
40,000 มีปักธงให้เช่าด้วยนะครับนะชั่วโมงละ 85 บาทนะครับ ก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะครับนะ ต่อไปเราจะไปดูทางด้านของนี่เลยนะครับนะว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของ Speed Rider นะครับนะ เป็นทางด้านของชุดตัวใหม่นะครับ ที่มาล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของชุดตัวนี้เลยนะครับนะ แล้วก็จะเป็นทางด้านของการล้างค้าโมโคนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของไอวอลนะครับเมื่อกี้อะไรติดคอไม่รู้ครับนะ เป็นทางด้านของไอวอลแล้วจะเป็นท่าทางนะครับ เป็นท่าเต้นใหม่นะครับนะท่าเต้นตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าเต้นได้ทุกคนหรือเปล่านะครับนะก็เป็นท่าทางที่สุดเฟี้ยวอลังการงานสร้างนะครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของปืนนี่นะครับปืน Charge Buster นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบเล่นปืนนี้นะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ก็อย่าลืมมาสุ่มเล่นกันได้นะครับนะแล้วก็จะเป็นทางด้านของมากมายเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นการกลับมาของ Evo Farmart Up นะครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของอะไรเนี่ย ปืนเอ้ยกราฟฟิตี้ตัวจี๊ดนะครับ เป็นชุดนะครับ เป็นชุดตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของ ฮีโร่มาแล้วนะครับ เป็นทางด้านของบัตรสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นล่าสุดนะครับนะก็อย่าลืมมาสุ่มกันได้นะครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของ พวกอะไรมากมายนะของแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับโอรอยัลนะครับนะเป็นชุดฟรีนะ เพิ่งมาใหม่ๆสดๆร้อนๆแล้วก็จะเป็นทางด้านของแฟชั่นคุณชายนักกีฬานะครับนะก็อย่าลืมมาสุ่มกันได้นะครับนะถูกๆฟรีๆอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของ Weapon Royale นะครับ เป็นปืน G36 ที่พี่ชอบเล่นนะครับนะปืนนี้นะก็ สามารถมาสุ่มกันได้เลยนะครับ บวกแมนดำ2นะครับนะแล้วก็จะเป็นด้านของนี่เลยนะ เป็นบัตรตั๋วสุ่มอะไรเนี่ย สุ่มปืนสุ่มอะไรเนี่ยแหละเอ้ยหินแปลงร่างสุ่มอะไรประมาณนี้นะครับนะก็จะประมาณอย่างนี้นะครับนะคลิปนี้พี่จะมาทำการแจกโค้ดให้นะครับ เป็นโค้ดซองม่วงนะครับ ก็ โค้ดนะครับใส่ได้ทุกคนนะครับ แต่จะมีเพียงหนึ่งคนนะครับที่ได้ไปนะครับ โค้ดนะครับ พี่ก็จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับนะใครใส่ได้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกได้นะครับนะใครไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ พี่ก็จะมาทำการแจกเพจให้ทุกๆคลิปเลยนะครับนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นสิทธิ์ขั้นสูงนะครับ ใครถูกใจก็อย่าลืมมาซื้อกันได้เลยนะครับนะโอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับนะเพื่อจะได้ไม่พลาดกิจกรรมใหม่ๆของช่องพี่นะครับสำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ